สมาคมผู้บริหารสนามกอล์ฟภาคตะวันออก หรือ EGA Thailand เปิดการแข่งขันกอล์ฟสิงห์ Amazing Thailand Caddy Championship 2023 แชมป์ได้แพ็กเกจไปตีกอล์ฟ 3 วัน 2 คืนที่สันติบุรีเชียงราย และ Lucky Draw จาก TaylorMade มูลค่า 200,000 บาท ณ สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา การแข่งขันกอล์ฟสิงห์ Amazing Thailand Caddy Championship 2023 ปีที่ 13 เปิดฤดูกาลสนามแรก ณ สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก โดยเปิดโอกาสให้บรรดาแคดดี้เข้าร่วมแข่ง ปีนี้จัดการแข่งขันรอบคัดเลือก 7 สนาม เพื่อไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ชิงตั๋วไปออกรอบยังสนามสันติบุรีเชียงราย 2 วัน 1 คืน คุณกุลธรมีสมมน นายกสมาคม EGA Thailand พร้อมด้วยคุณสมศักดิ์หทัยเปี่ยมสุข รองนายกสมาคม คุณจักรพงษ์ทองใหญ่ ตัวแทนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณวันดีเผื่อนอุดม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก คุณธนบูรณ์ชนะรัตน์โสพล ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์ร่วมเปิดการแข่งขันสิงห์ Amazing Thailand Caddy Championship 2023 ปีที่ 13 ณ Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสนามคัดเลือกทั้ง 7 สนามมีดังนี้ สนามที่ 1 วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa สนามที่ 2 วันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม สนามแม่โจ้กอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ท สนามที่ 3 วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน สนามเซนต์แอนดรู 2000 สนามที่ 4 วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม สนามมาเจสติกครีคคันทรีคลับ สนามที่ 5 วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม สนามอีสเทิร์นสตาร์คันทรีคลับ สนามที่ 6 วันอังคารที่ 15 สิงหาคม กบินทร์บุรีสปอร์ตคลับ สนามที่ 7 วันจันทร์ที่ 4 กันยายน สนามลากูน่ากอล์ฟภูเก็ต ชิงชนะเลิศวันจันทร์ที่ 18 กันยายน ณ สนามแหลมฉบังอินเตอร์เนชั่นแนลคันทรีคลับ การแข่งขันนัดเปิดสนามได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแคดดี้จาก 30 สนามทั่วประเทศ และมีนักกอล์ฟเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 160 คน ด้านคุณกุลธรมีสมมน นายกสมาคม EGA Thailand เผยหลังจากจบการแข่งขันว่า การแข่งขันปีนี้บรรดาน้องๆแคดดี้ยินดีที่ได้กลับเข้ามาแข่งขันกันอีกครั้ง ถือว่าประสบความสำเร็จตามเป้า คิดว่ารายการนี้จะส่งเสริมมาตรฐานของแคดดี้ให้มีมาตรฐานสูงมากขึ้น และสร้างนักกอล์ฟขึ้นมาในอนาคตได้อีกด้วย นอกจากนั้นอนาคตยังจะมีการนำแคดดี้ที่ชนะรายการนี้ไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้และเวียดนาม ซึ่งเป็นแผนงานที่จะทำต่อไป หลังจากที่ว่างเว้นมาเนื่องจากสถานการณ์โควิด ด้านธนบูรณ์ชนะรัตน์โสพล ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์กล่าวว่า ทางเรายินดีเป็นสังเวียนการแข่งขันแคดดี้สนามแรก และได้ร่วมพัฒนาแคดดี้ของเมืองไทย ให้มีความรู้ความสามารถรอบด้าน จะทำให้นักกอล์ฟได้สนุกสนานกับเกมกอล์ฟอย่างเต็มที่ คิดว่ารายการนี้จะทำให้พัฒนาศักยภาพแคดดี้ได้เป็นแคดดี้มืออาชีพต่อไปในอนาคต